พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูเต่านะ เต่าทะเล ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลนะครับ
ตรงที่มันเป็นเลข
ไปเลยปะ
เบอร์โทร
อ้าวเราเข้ามาข้างในนะครับ แล้วเราก็จะไปดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง เป็นเต่าทะเลนะ เต่าทะเลทั้งนั้นเลย
พ่อแกนี่
อันนี้เต่าจำลองปะเนี่ย
เต่าสตาร์ฟไว้
เต่าสตาร์ฟไว้
เต่าจริงแล้วมันตายแล้วเขาสตาร์ฟไว้
ตาน่ะ
สงสารเหรอพลอย
อันเนี้ยเต่ากระเนี่ยเอามาทำ อะไร พวกเครื่องประดับ
ไปเราเข้าไปดูข้างในดีกว่ามันร้อน
เนี่ย
เข้าไปดูข้างในกันเถอะ
พ่อเก๋
ครับ
ไอ้ที่เด็ดน้ำไผ่กระดาษ
เร็วข้างในเย็นครับ ข้างในเย็น โอ้ เนี่ยด้านในนะ ดูเต่าดูเต่าสวยงามมาก เข้าด้านนี้นะครับ เข้าด้านนี้ เราต้องเข้าด้านนี้ก่อน อ้าวทางนี้ทางออกนี่นะ เนี่ยทางเข้า พ่อเข้าผิดด้านนะ อุ้ยเต่าเต่ามะเฟือง ข้างในเย็น นี่ วงจรชีวิตเต่านะเนี่ย
พีท
ไปวางไข่เนี่ยกำลัง
เนี่ยเขาตายแล้ว เต่าเขาตาย นี่วงจรชีวิตเต่าทั้งหมดนะ
พ่อนี่ไงเต่า
ใช่ใช่ใช่
ตัวใหญ่ตาย
เนี่ยเขาวางไข่ เอาไปดูไข่เต่าพีทมาดูไข่เต่า
ตายแล้ว
เนี่ยเขาวางไข่
พ่อใจลูกเต่าที่ตาย
อันนี้ลูกเต่าที่ตายเหรอ
เอามาลองใส่ขวดโหลเนี่ย
ไหนนะ อุ้ยเต่ามะเฟือง เนี่ยพีท
เต่าตาย
ตายแล้วเขาเอามาใส่ขวดโหลไว้ อันนี้ไข่ด้วย
เพราะอันนี้ตายเต็มเลย
ตายเต็มเลยเหรอพลอย
เต่าเต็มไหม
โอ้
ทำไมเต่าตายลงตาย
นี่ไงเขาเจอในกระเพาะเต่าเนี่ยเต่ามันกินเข้าไปแล้วมันตาย พวกแหอวน
เนี่ยนะ เขากินอันเนี้ยเขาก็เลยตาย
เศษขยะ
ข้างหลังอ่ะจะมีเต่านะ เต่าวงกลมเขาจะหมุนเลย ไปดูดิเขาจะเสี่ยงทายเป็นอะไร
ทำไมมันหมุนอ่ะ
หยุดยังหยุดยัง เนี่ยเป็นทางเข้าด้านในนะจะเป็นเต่าทหารเรือ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ก็เป็นเต่ามะเฟืองที่อยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยแต่เป็นทางเดินเข้านะ ไหนเต่า
ว่ายน้ำเร็วมากเลยอ่ะ
ยังหาไม่เจอเลย ไหนไหนไหน
ตายด้วย
หายไปไหนแล้วอ่ะ
หาไม่เจออ่ะลูก
น้ำพลอยก็ เร็วมาก
โอ้โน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 เห็นแล้ว
นั่นไง
ว่ายเร็วมากอ่ะ เห็นยังเห็นยังครับ
เห็นแล้ว
เขาว่ายน้ำเร็วมากอ่ะข้างในนะ เขาจะเป็นศูนย์อนุรักษ์เต่า อันนี้คือเต่าตะนุ
เขาไม่เหมือนของจริงอ่ะ
มันตายแล้วไง
เหมือนของจริงเลยนะเนี่ย
ตายแล้วเหมือนเป็นไฟ
ตายแล้วลูกเต่าตะนุ เดี๋ยวมาดูตัวเป็นๆเลยดีกว่า เขาบอกว่าห้ามจับเต่า
ตรงนี้ไง โอ้เต่าเล็ก
เต่าจิ๋วเต่าจิ๋ว
แม่หลายตัวเลย แม่หนูยืนถึง
เฮ้ยตัวนี้ทำไมมันนิ่งอ่ะมันหลับเหรอ
อ้าวโอ้ย ว่ายน้ำเร็วมากเลยนะตัวนั้นตัวนั้น
ว่ายน้ำเก่งกว่าพีทอีกอ่ะ
ตัวโน้นตัวโน้น นั่นนั่นน่ะ
พ่อดูตัวนี้ดิเหมือนกบเลย
ตัวนั้นลอยน้ำเฉยๆ
ลูกเต่า
เอาไป
เนี่ยตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ กินอะไรอ่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะพลอย
นี่สินะคะยืนถือ
เด็กๆยืนถึงแล้วนะ
พ่อมันเฮ้ยพ่อมันโผล่หัว
เขาโผล่หัวมานะลูก ตอนนี้มีที่เด็กให้ยืนนะ ดูดิว่ายน้ำเร็วมากเลยอ่ะ
อุ้ยตัวนี้วิ่ง
อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
ตรงนี้ก่อน
อ้าวเด็กๆยืนถึงแล้ว
ว้าวที่สองมาเริ่มพัฒนาโตขึ้น
เขาเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะเนี่ย เป็นเบอร์2อ่ะแต่ว่าจะว่ายน้ำช้า
อันนี้น่ารักจังเลยเริ่มพัฒนาแล้ว
ครับ นี่เบอร์4นะครับเบอร์4
อยากไปเบอร์สามอ่ะ
เนี่ยเบอร์3เบอร์4นะครับ
ทำไมอันนี้เริ่มน้อยอ่ะ
อันนี้เบอร์3เบอร์3
นี่ไงมันกินอะไรอ่ะมันกินขยะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกเขากินขยะไม่ได้นะน่ะ
ไหน มันคายทิ้งไปแล้ว
ขายทิ้งไปแล้วเนี่ย
ไหนไปนี่เดี๋ยวอีสูงมาก
เบอร์5ตัวใหญ่แล้วอ่ะเบอร์5เนี่ย
อ๋อ เราเจอตัวอะไรอ่ะ
ไหนครับไหนครับ
ตรงนี้
ที่เจอในเบอร์4ไหน
เนี่ย
ก้อนหินลูก
ต้องเห็นแต่ว่าเป็นเรื่องของ
<laughs> เบอร์5ตัวใหญ่ครับเบอร์5ตัวใหญ่ เบอร์5ตัวใหญ่โอ้โห เนี่ยนะเบอร์5นะ เบอร์5ครับเบอร์5 โอ้โหว่ายน้ำเร็วอ่ะเบอร์5
รู้แล้วทำไมเต่าตัวใหญ่ไม่รู้ว่าตาย
โอ้เนี่ยมันเกาะกันสองคนพี่น้องเนี่ย
อันนี้เบอร์อะไรอะคะเก๋
เบอร์6เบอร์6
เขาบอกว่าอันนี้เบอร์อะไรอะ
ไหนไปดูดิเบอร์อะไรลูกเบอร์7เปล่า
อันนี้อายุ1 ถึง 5 ขวบแล้ว
โอ้โห
อันนี้เต่า
อันนี้เบอร์อะไรเต่ายักษ์มาก
ทะเลไทยเป็นรากฐาน
เต่ายักษ์มาก
ของชาติ
เนี่ยเต่าใหญ่มาก
ความหลากหลาย
โอ้โห เอาแม่อุ้มพีทขึ้นหน่อยทำไมเบอร์7มันจิ๋วมากอะพลอย
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
ให้แม่อุ้ม
อันนี้มัน 1 ถึง 2 เดือนเต่าเพิ่งเกิด
แต่ทำไมเขาเขียนเป็นเบอร์7
เออ นั่นน่ะสิ
เนี่ยเขาเขียน1 ถึง 2 เดือนแต่ว่ามันเป็น
เนี่ยตัวนี้ลอยนิ่งนะ มาพีทพ่ออุ้ม อันนี้เบอร์8นะครับเบอร์8เบอร์8โอ้โหว่ายน้ำเร็วมาก เฮ้ยเบอร์8ทำไมว่ายน้ำเร็วอ่ะ
เต่ามะเฟือง เต่าหญ้า
ว่ายน้ำเร็วจริงๆอันนี้จะเป็นเต่าเบอร์9เยอะมากเลยนะครับ
ความสวยงามเช่นกระดองเต่ากระและเต่าตะหนุ
ส่วนนี้อ่ะ อีกบ่อหนึ่งนะครับ
มันใช้ในเวลาที่แม่เต่าทะเล
ลอยนิ่ง โอ้ตัวนี้สวยมากนะ9 ถึง 12 เดือนอ่ะลูก
นู่นตัวนู้นกิน พลอยนี่มันเล่นกับพีทเนี่ยตัวเนี้ย เอาตัวนี้ละตัวนั้นละ
เนี่ยครับเขาเล่นกันนะครับเขาเล่นกัน สวยงามมาก
ไม่มาที่รู้เลย
เนี่ยเต่านี้สวยเด็กๆบอก
ว่าอะไรเต่า
มันเหมือนสีลุ้งเหรอ
นี่ไง
ก็เต่ากระตองลุง
เขาถ่ายป้ายนี่
เต่ากระดองลุ้งนะครับ
เต่ากะไม่ใช่เต่ากระดองลุง
เด็กๆเรียกเต่ากระดองลุ้งแต่จริงๆคือเต่ากะนะครับเต่ากะ เต่ากะกินไม่ได้ครับ เนี่ยนะครับโอ้โหว่ายน้ำเร็วมากเนี่ย
ตอนเนี้ยมันเล่นกับมันชูคอใส่น้องพลอยด้วย
ชูคอใส่นะครับเนี่ยนะครับมาแล้วครับมาครับโอ้โหเขาเล่นกันนะครับ เนี่ยเด็กๆเขาเล่นกันนะ ไปแล้วว่ายเร็วมากเลยนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวนี้สวยมาก ว่ายน้ำเร็วด้วยนะ เฮ้ยเขากินปลากินปลาเนี่ย หางปลา เนี่ยเขากินปลาจ่าๆเลยเนี่ย
เอาไป
อ่าฮะ ว่ายเร็วมากด้วย มาแล้วครับเต่ายักษ์
โดยใช้ที่จะหาอาหารเองและเอาตัวรอดได้แล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะนำ มือ ที่ใช้
เนี่ยข้างๆศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าน้ำนะเขาก็จะมีทะเล ทะเลตรงเนี้ย สวยมากเลยนะ ป้าเด็กๆเราไปดูตรงนั้นกันดีกว่าป่ะ เนี่ยตรงนี้เขาทำทางเดินเป็นรูปเต่านะพลอย ตาย เอาเต่าพ่นน้ำเต่าพ่นน้ำครับเต่าพ่นน้ำ อ้าวเนี่ยเต่ายักษ์เต่ายักษ์ ใครจะโผล่มาตรงนี้แล้ว ใครจะโผล่มาตรงหัวเต่า หัวเต่าอยู่ตรงนี้นะครับพี่พลอย โผล่มาได้ไหม ยืนขึ้นได้ไหมลูก เต่ายักษ์ โอ้ พี่พลอยโผล่มาหน่อยยืนได้ไหมครับ ยืนไม่ถึงนะพี่พลอย โหพีท อ้าวโผล่มาแล้วไปพวกเราไป นี่ก็เต่าอีกนะเขาเอาขวดน้ำอ่ะเป็นขยะนะครับมาทำเป็นเต่า เต่ายักษ์ โอ้น้องพีทกับแม่เป่าอยู่ตรงโน้น น้องพลอยอยู่ตรงนี้ครับกับเต่ายักษ์เต่ามะเฟือง สำหรับวันนี้เราไปดูเต่าทะเลกันเราก็สนุกกันมากเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กินไอติมกันต่อไป